เอาเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ วันพุธที่สิบหก วันพุธที่สิบหก ตุลาสองห้าหกเจ็ด มาตามแนวทางลาวพัฒนาของเซียนมืด เมื่อวันจันทร์ที่สิบสี่ลาวพัฒนามันออกเก้าหนึ่งเก้าล่างก็คือแปดเก้า ของเซียนมืดนี่ เลขวิ่งกับกอดข้อกันมาแปดเก้าตรงๆเลยพี่น้องเลย เด่นเก้ารองแปด เด่นเก้ารองแปดก็คือ เก้านี่มาทั้งบนทั้งล่างเห็นว่าพี่น้อง ส่วนจับคู่นี่เป็นตัวกลับมันออกหนึ่งเก้าเป็นตัวกลับก็ถือว่าเข้า เพราะว่าของเซียนมืดเลขว่าได้ปักหลัก บนล่างไปกลับเนาะพี่น้องบนล่างไปกลับ มาทั้งบนมาทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องโชคหมานกันมาเนาะ ไปเบิ่งใน สุดสรุปสิบสามอาจารย์ก็ได้ได้อพี่น้องเด้อ มันสิได้เบิ่งสิได้เห็นทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะพี่น้อง นี่แหละของเซียนมืด เอามาเบิ่งมาตามกัน อย่างแน่เนาะพี่น้อง บ่ตรงกะ วันพุธ วันพุธที่สิบหกมันอยากลืมแน่นอนพี่น้องมันอยากสับสนเนี่ย เรื่องรัฐบาลไทย สิบหก แต่ก็เขียนบอกอยู่ดอกพี่น้องว่าลาว ลาวก็รัฐบาลไทย ลาวพัฒนาพี่น้อง เขียนบอกอยู่ก็คิดว่าสับสนหรอก บ่งามก็อดสาเบิ่งเอาตัวหนังสือ สุดปัด เซียนมืดเด้อพี่น้องเด้อลาวเซียนมืด ก็คือยังบอกทุกงวดแล้วพี่น้องเลขวินเพิ่นมันมานำกันได้ มาดูพร้อมเลขวิน สาม สี่ แปด แปดกับเก้าก็ติดมากเลยพี่น้องแปดเก้าศูนย์ วิ่งบนล่าง สาม สี่ สามกับสี่วิ่งบนล่างสามกับสี่ สามกับสี่เน้นที่สาม งวดมันเงิน เน้นเก้า เก้าก็คือมาบนมาล่าง เน้นสาม ส่วนจับคู่ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ หกคู่พี่น้องหกคู่ เลขสามตัวมันก็ให้สองชุด แปด สาม แปด แปดสามแปด เจ็ด สาม ศูนย์ สามคู่สามหาง เมื่อเบิ่งตัวเน้น เพิ่นเน้นให้สามสามแปด แล้วก็สามศูนย์เน้นติดสามเลยงวดนี้ ติดสี่ตัวกันตัวร่อง พี่น้องระวังสี่แปดเด้อ สี่แปดก็ขยันอยู่ดิพี่น้อง เป็นเลขบ่หลายคู่เนาะเลขไม่แค่หกคู่ บนล่างไปกลับ เพิ่นให้มากก็ได้บนล่างไปกลับ ตัวเด่นตัวเน้น ตัวเน้นคือตัวท่าสี อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะครับได้ขีดทวนอีกรอบ ลาวพัฒนาของเซียนมืดวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกเจ็ด เลขวิ่งของเพื่อนนั่น สามสี่แปดเก้าศูนย์อย่าลืมมาด้วยกันได้นี่ของเพื่อน ส่วนเลขวิ่งนี่เพื่อนให้สี่กับเพื่อนให้สามกับสี่เน้นสามร่องสี่ ส่วนจับคู่กับหกคู่บนล่างไปกลับนี่ก็คือ สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สามแปดสามเก้าสามศูนย์ ส่วนเลขสามตัวเนี่ยคือแปดสามแปดแล้วก็เจ็ดสามศูนย์ เพื่อนเน้นให้ สามแปดสามศูนย์นะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับพานนะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อ เอา ขอบคุณเส้นมือหลายๆคอยพี่น้องโชคหมานกัน สู่ผู้สู่คนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยๆเฮงๆปังๆกันเมื่อแรงรับสองต่อสองบันเลย เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม